นี่ที่สวนสมุยบ้านสระเกศครับโอ้ มาชมของสวยๆชมธรรมชาติเขาเนี่ย นี่เจ้ารังเจ้ารังนี่เจ้ารังเจ้ากระรอกโน่นอยู่บนคาคบต้นโน้น เมื่อกี้ไปแต่งตรงโน้นแต่งที่ต้นไม้ที่ตัดลงมา ล้มลงมาแล้วก็ไปตัดตรงโน้นอยู่บนยอด นู่นแล้วต้นโน้นมีอีก ที่บนต้นมะขามนู่นจะมีอีก รังเจ้ากระรอก มันทำรังดีมันทำรังเก่งมากเลยเนี่ย นี่ ดูนะไม่เห็นทางเข้าเลยเนี่ยเห็นเนี่ยนี่มันซ่อน ทำพรางตัวไว้เนี่ย มันจะมีนี่มันจะมีเป็นนั่นอยู่ในหนูข้างในรังมันสวย นี่ ไปดูนี่ ข้างในรังโอ้โหในนุ่มมาก นุ่มมากเนี่ย นี่มันมีรูระเหยด้วยนะ ออกสองข้างนี่ออกสองรูนี่ตรงนี้อีกรูนี่ ออกทางนี้ก็ได้นะ มีสองทางครับ มีทางเข้าสองทางนี่ มันทำปิดไว้อย่างเนียนมากเลยนี่ โอ้เยี่ยมมากเลยสุดยอดเลยนี่มาเที่ยวชมมาดูนะชมธรรมชาตินะ ชมธรรมชาติในสวยบางทีต้องล้มต้นไม้ลงบ้างนะ ต้องล้มต้นไม้ลงบ้างนะทำแบบไม้ทำฟืนไง ไม้เอามาทำฟืนนะไม่ได้ขนาดก็ต้องล้มลงมาแล้วโอเคนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่ต้นทางนี้มันจะไม่ตายมันจะแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมันจะแตกเป็นกอไหมนั่นต้นสามใบละบาทก็เหมือนกัน นั่นเดี๋ยวต้นมันจะแตกขึ้นมาใหม่นะ นะ นะตายที่ก็ต้นที่ตายก็ตายไปนะต้นไม่ตายก็จะยังอยู่ก็ขึ้นไปเรื่อยนะ นะโอเคน่ายังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนเนี่ยมันมีอีกรังอยู่นู้น แต่ไม่ต้องไปยุ่งมันนะนั้นอยู่บนต้นมะขามนะ นะเยอะนะบรรยากาศดีมากเลยเนี่ย รังเจ้ากระรอก เนี่ยยกให้เลยนี่ โอ้สวยมากสวยมากเลย เนี่ยวางที่โคนต้นไม้เนี่ย โอ้ เป็นใยสวยนะมันทำเก่งนะ มันเอามาถักนะ เอาใยมะพร้าวมาถัก มันใช้ใยมะพร้าวครับ เจ้ากระรอกมันใช้ใยมะพร้าวมาถักมันคาบมาทีละอัน นะมาถักเป็นรังสวย อยู่บนคาคบต้นทางครับ อยู่บนคาคบไม้ทำไว้อย่างดี เนี่ย ทำไว้อย่างดีเดี๋ยวไปทำใหม่นะ มีสองรูรูข้าวนี่สองรูมีรูนี่รู นี่รูมองไม่เห็นแล้วมันจะพลางไว้ จะปิดพลางไม่มองไม่เห็น มองไม่ค่อยรู้ นี่รูข้าวเลย รูออกไปเลยนี่รูข้าวสองรูนะมีรูเข้าได้สองรูนะสองทาง นะโอเคสวยเยี่ยมเดี๋ยวเก็บไว้ดูที่บ้าน โอ้เยี่ยมมากสุดยอดนะ เยี่ยมมากมาเที่ยวชมพักผ่อนมาเที่ยวบรรยากาศมาชมธรรมชาติชมธรรมชาติในสวนหลายหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างในสวนเยอะๆเยอะๆนะมาแต่งสวนด้วยแล้วก็ตัดไม้ทำฟืนด้วยนะเดี๋ยวจะมีขวานมาผ่าไม้ขวานเป็นขวานเหล็กนะสวยๆเดี๋ยวมาชมกันดูนะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะสุดยอดนะ นะไปมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้โอ้โหในบรรยากาศนี่อยู่ติดถนนเลยครับนะเอารถจอดตรงฝั่งโน้นก็ได้มีที่จอดรถ นะเลี้ยวเข้าไปจอดเลยนะจอดฝั่งนี้ก็ได้จอดปากทางนู้น ปากทางเข้าตอนมีปากทางเข้าอยู่เนี่ยถ้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็เข้ามาได้ถึงนี่เลยนะแต่ยังไม่ได้เคลียร์เอาไว้ก่อนนะ จะจอดที่ตรงฟุตบาทได้นะ มีทางเข้ามานะโอเคนะเยี่ยมสุดยอดนะมีทางเข้าสองทางทางโน้นทางวันนี้ทางนะครับนะ มีทางเข้าสองทางเยี่ยมสุดยอดนะติดถนนเลยครับนะบรรยากาศดีมากนะมาดูพื้นที่ปลูกวิลล่าด้วยก็ได้ฮะ พื้นที่ปลูกวิลล่าสวยๆนะทางโน้นเป็นอาคารพาณิชย์และทางโน้นเป็นโรงแรมขนาดเล็ก นะมีสามโครงการนะถ้าใครสนใจก็มาได้นะร้านสะดวกซื้ออีกอันหนึ่งที่เป็นอาคารเก่าที่เป็นแบบว่า เป็นเก่าๆเป็นอาคารเก่าๆเขารื้อไปแล้วรื้อเขามาเช่าเมื่อก่อนเขามาอยู่นะแล้วก็รื้อไป นะแล้วก็ อันนั้นนะ อีกอันหนึ่งนะ เป็นบ้านว่างอยู่ครับเป็นบ้านว่างอยู่อีกอันนะโอ้เยี่ยมเลยนะทำร้านสะดวกซื้อได้ครับนะใครสนใจก็มาแวะมาลองดูลองดูลองดูนะทำงานที่ kohsamui ครับนะทำงานสนุกสนุกที่ kohsamui นะโอเคเยี่ยมนะ นะ แวะมาเที่ยวพักผ่อนได้ เยี่ยมสุดยอด นะบรรยากาศดีมากครับนะแดดรุ่มๆนะแดดไม่ร้อนจัดครับโน่นแดดโน่นโอ้ แดดไม่ร้อนจัดนะอยู่ได้ตามร่มไม้ครับนะโอเคนะเยี่ยมสุดยอดนะ โอ้บรรยากาศดีมาก ถ่ายนี่ถ่ายมุมสวยๆนะมุมสวยๆ ติดแต่ในรถวิ่งไหนโอ้ โอเคนะ นี่ บรรยากาศเห็นรถวิ่งนะ โอ้เห็นรถวิ่งอ่ะ นี่ครับ โอ้นี่ครับนะเอาผ้ายางมาคลุมหญ้าแล้วครับนะเดี๋ยวก็เป็นพื้นเตียนราบเห็นเดินสบายเลยเดินไม่ต้องใส่บูทก็ได้นะเดินกับรองเท้าธรรมดาได้โอ้ เดี๋ยวเตียนลิฟต์เลยสวยนะโอเคครับเยี่ยมสุดยอด นะสวยมากเนี่ย โอ้เยี่ยม